เปิดชุดเอ๋ มิรา-กระต่าย พรรณนิภาหลังชาวเน็ตถกกันสนั่นโซเชียลเรื่องนี้ แฟนคลับทั้งสองฝ่ายถกกันสนั่นเมื่อเห็นภาพเอ๋ มิราและกระต่าย พรรณนิภาร่วมงานศพคุณแม่ของครูไพบูลย์แสงเดือนถึงการแต่งตัวที่มีชาวเน็ตรายหนึ่งชมสาวกระต่ายแต่แอบแซะสาวเอว่าสวยที่ใจน้องแต่งตัวดีมีกาลเทศะมากค่ะคนจะติให้ดูด้วยว่าน้องอยู่ในงานอะไรทีมกระต่ายและบอกว่าไม่เหมือนคนบางคนไม่มีกาลเทศะไม่ควรมางานก็มาใครเชิญงานนี้โลกออนไลน์ลุกเป็นไฟชาวเน็ตแบ่งเป็นสองฝ่ายทั้งเห็นด้วยและโต้กลับแทนสาวเอทั้งบอกว่าก็เขาพาลูกมางานย่าผิดตรงไหนก่อนคนละส่วนนะคอยว่าเราเลิกกับพ่อของลูกนานมากแต่ปู่ของแฟนเสียเราพาลูกไปนะคะไปในฐานะที่ครั้งหนึ่งเราเคยเป็นคนในครอบครัวเขาอีกอย่างไปในฐานะแม่ของลูกพาลูกไปจริงๆไม่ต้องมาก็ได้นะแต่ความลูกต้องมางานย่าเนอะแต่ถ้าเราไม่ไปจ้าสวยจริงๆค่ะสีเล็บก็เป็นธรรมชาติมากค่ะดีทุกตรงค่ะคนนี้เอ๋ มิราเธอทำให้ทุกคนรู้ว่าใจเธอดีมากเธอเป็นคนดีเขาตัดขาดกันได้ค่ะแต่ลูกกับพ่อตัดขาดกันไม่ได้นะคะ